สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดู 1.9 แก้วาล์วมาแล้วพังยังไงไปดูกันก็คันนี้นะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากชุมพร มานอนที่กรุงเทพทั้งหมด 3 คืนทำไมถึงต้องนอนยาวนานขนาดนี้เพราะว่าพี่เขาแก้วาล์วมาแล้วแต่คนนี้เขาสั่งเทอร์โบไปใส่เองแล้วก็ไปแก้วาล์วทำอะไรมา พอมาถึงผมก็อยากจะแก้วาล์วใหม่มาลื้อดูอยากแจ็คพอต ดูรูปแก้วาล์วมามีปัญหาวาล์วคดพอเราเปิดฝาสูบออกมาปุ๊บเราต้องไปทำหลอดวาล์วใหม่ทำตัววาล์วบดวาล์วให้เรียบร้อยอีก ส่งลงกึ่งแก้วาล์วใหม่เลยใส่แคมคู่ ใส่หัวฉีด พี่เขาว่าจะใส่ไส้ปั๊มด้วยแต่ว่าผมลืม ไส้ปั๊มตัวโฟลืมก็เลยเอาประมาณนี้ไปก่อนแล้วกัน โอ้ยข้าง โอ้ยเหี้ย สวัสดีครับผมอ้วนจูนเนอร์นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดู 1.9 แก้วาล์วมาแล้ว เครื่องเกือบพังดีกว่า แก้วาล์วมาแล้ว พัง ยังไงไปดูกัน
ไม่เอาควัน
อะไรอ่ะ ตะบดไอ้ปิดให้หน่อยดิ โอ้ยนี่ใครเขาใส่กัน อ๋อเขาปรับบูทเหรอ ปิดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้สนิทด้วย เฮ้ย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 
มันก็อีกแล้ว
เพราะรักจึงยอมไว้ใจ สายจูนก็ไม่ค่อยจะดีสัตว์ โอ้โน้ตบุ๊กจะพังนะครับท่านผู้ชมวันนี้บอกตรงๆเลยจะพังแล้วเร็วๆนี้
เกียร์แข็งมากเลย
ต่อเลยนะฮะก็คันนี้นะครับ ลูกค้า เดินทางมาจากชุมพร มานอนที่กรุงเทพทั้งหมด3 คืน
นับอะไรเยอะแยะขนาดนั้น
3-4 คืนกูนับเป็นชั่วโมงอะ
อ๋อ
ก็ ทำไมถึงต้องนอนยาวนานขนาดนี้ทำไมถึงอ้วนทำนานขนาดนี้เพราะว่า พี่เขาแก้วาล์วมาแล้วแต่ว่าเคยมาหาผมมาทำอะไรวะ มาใส่กล่องหรือว่ามาแก้กล่องอะไรแบบอะไรสักอย่างนึงจำไม่ได้ว่ะ
อ่า
แต่คนนี้เขาสั่งเทอร์โบไปใส่เองแล้วก็ไปแก้วาล์วทำอะไรมา พอมาถึงผมก็อยากจะแก้วาล์วใหม่มาลื้อดูอยากจะใส่แคมคู่ลื้อดูปุ๊บแจ็คพอต ดูรูป เนี่ยครับ แก้วาล์วมามีปัญหาวาล์วคด วาล์วคดแล้วทำยังไง ไม่มีวิธีแก้ได้นอกจากยกฝาสูบออกเปิดฝาสูบ มันเลยต้องใช้เวลาเพราะว่าพอเราเปิดฝาสูบออกมาปุ๊บเราต้องไปทำหลอดวาล์วใหม่ทำตัววาล์วบดวาล์วให้เรียบร้อยอีก ส่งลงกึ่ง อะไรแบบนี้ปรับหน้าไม่ได้ปาดลงนะครับแค่ขัดหน้าเฉยๆให้มัน เขาเรียกว่าไงอะ เรียบมันเรียบอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราก็ทำความเขาเรียกว่าไงปรับผิวเฉยๆอะ แล้วก็อะไรวะ ใส่แคมคู่แก้วาล์วใหม่เลยใส่แคมคู่ ใส่หัวฉีด แล้วก็ แค่นี้มั้ง
อืม
พี่เขาว่าจะใส่ไส้ปั๊มด้วยแต่ว่าผมลืม ไส้ปั๊มตัวโฟลืมก็เลยเอาประมาณนี้ไปก่อนแล้วกัน กูกดบันทึกแล้วนะไอ้บังเวลาเดินอยู่เดี๋ยวคลิปกูหายอีกไอ้สัตว์
แล้วเผื่อคลิปนี้ได้ตัดเองด้วย
บังไม่อยู่ เฮ้ยเผื่อบังไม่ได้ไป
เออใช่
เพราะบังบอกอุบลก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
เออเอาเฮ้ย
อย่าตามไป โอ้ยข้าง อ๋อ ไอ้เหี้ยเจ๋งจะพากูเข้าข้างไอ้เวร
วัน
ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วเมื่อกี้ฟุตบาทเกือบแล้ว แม่งเกือบเล่นกูแล้วท่านผู้ชม เมื่อกี้เกือบได้ไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว ดีนะไอ้เหี้ยมีแต่ต้นเข็ม
แต่ก็ลูกสองไว้หลายต้นอยู่นะ แรงอยู่นะเต็มนี้
กู30ไหวมั้ง
ได้เรื่องได้เรื่องเนี่ย
ต้องดึง
พ่ออินเตอร์หลุดวะเนี่ย
ทำไม
โอเค
เข้าเกียร์ผิด
เมื่อกี้อยู่เกียร์ห้า
ไอ้สัตว์ อยู่เกียร์5เหยียบไม่ไปไปบอกเขาต้องอินเตอร์หลุดไอ้เวร ไว้ ไอ้เหี้ยบู30แรงยังวะ
เออไม่โคตรเหลาเลยนะ
ไปดึงไว้เกียร์ออกสิ
เอางั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยมันต้องแลกดิวะ ไอ้เหี้ยโบซื้อให้เราไปมีประกันถ้าขาดคืนนี้ก็นอนแม่งอีกคืนนึงจะเป็นไรไป
เออเว้ย เอ้าไม่เปลี่ยนให้เขาเลยเหรอ
เฮ้ย เปลี่ยนทำไมแล้วมันดึกแล้วกลับชุมพรไหวที่ไหน
เออวันนะ
ใช่ไหมครับพี่ค่อยกลับพรุ่งนี้ พี่เขาบอกใช่สิมึงไม่ได้มานอนกูเนี่ย นี่กูเลือกเด็กมา4 คนแล้วเนี่ยไม่ซ้ำกันเลย
นี่มึงมานอนเดียวกัน
มาส่งน้ำ
อ๋อ
เพราะว่าเขามากับเมียไอ้สัตว์
เกือบจะได้นอนกับพี่เขาแล้วไหม
เดี๋ยวเราให้เจ๋งไปถอดกระปุกไว้เกตออกเพื่อ เขาเรียกว่า High Boost ก็คือปกติใช้ boost อยู่30ดึงออกทั้งตัวปรับเลย แล้วไปเสียบที่น็อต คราวนี้เราจะใช้ boost เต็มที่เลยก็น่าจะประมาณ40 กว่า บอกเลยว่า มันแน่นอน พร้อมแล้ว เพราะรักจึงยอม
ไว้ใจ
เหี้ยแก
ใช่เหรอ ทีแรก
ถ้าไว้จอละหานะมึงเพราะรักจึงยอมไว้จอ ไอ้อย่างนี้ต้องโหมด2ดิวะ ก็ไปดีครับ โอ้โหโอ้โห
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
หลายรอบแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ยอุ้ยสัตว์เหี้ยเอ้ย
กำลังจะมันเลย ไอ้เหี้ย
ว่าจะทักพี่เขาอยู่แล้วว่าทำอย่างอื่นซะเยอะแล้วทำไมอินเตอร์ไม่ทำให้มันดีๆไม่ทันได้ทักเลยครับท่านผู้ชมเรียบร้อยไปแล้ว
ไอ้ แต่เกียร์เหมือนรถสติ๊ปจริง
ไม่ไร
มันแข็งแล้วมันชิดอ่ะ
เขาใส่บูทคันเกียร์มาแน่นอน
มันแข็งแล้วแม่งชิดมากอ่ะ
แต่กูว่าใส่แล้วเข้ายากนะ
ยากมากอ่ะ
เดี๋ยวบอกเจ้าของ แต่ high boost ยังไงต้องแรงกว่าอยู่แล้วครับจริงๆไม่ต้อง test ก็ได้แต่ว่าผมแค่อยากให้ดูเฉยๆ
ใช่
แต่ท่ออินเตอร์พี่เขาไม่ไหวหรอกเพราะว่าพอเราใช้ boost เต็มที่เนี่ยแล้วอินเตอร์เขาถ้าจำไม่ผิดเป็นสแตนเลส
อืม
บางท่อนเป็นอินเตอร์มีเนียมบางท่อนเป็นสแตนเลส
อ่า
ก็เลยคิดว่าไม่อยู่หรอกเดี๋ยว เราก็ test ให้ดูประมาณนี้กันแล้วกัน
อืม
แล้วก็เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของ
ดูก็รู้แล้วเหมือนมึงถามมาแรงที่บ่ายนะบูทน้อยด้วย
แรงแรงแรงขนาด boost 30เข้าโบเดิมไอ้เหี้ยแรงกว่าโบเดิมเยอะ
เออใช่
ถูกป่ะ
ใช่
ไอ้เหี้ย ให้พี่เขาไปทำอินเตอร์ใหม่ เนี่ยพอดีเลยยังไม่ได้ทำปั๊มเดี๋ยวเอาไปทำอินเตอร์
ใช่
บอกพี่เขา ปั๊มลืมทำเก็บตังค์ไปทำอินเตอร์ต่อ
แล้วก็ต้องบอกพี่ว่าถ้าอยากเข้าเกียร์ง่ายๆก็ เอาบูทเกียร์ออกครับ
น่าจะใส่เป็นบูชคันเกียร์ทองเหลืองอะ มันมีข้อดีข้อเสียนะครับเราก็ต้องเรียนรู้กันไปเพราะว่าไม่งั้นสูเขาไม่ออกแบบมาเป็นพลาสติกหรอก
อ่า
แต่ว่ามันก็มีข้อดีเวลาเราเปลี่ยนเป็นทองแดงไอ้ทองเหลืองอะแล้วก็มีข้อเสีย เขาเรียกว่าการยืดหยุ่นการให้ตัวอะไรพวกนี้
อืม
เพราะว่าถ้าคุณคิดว่าไอ้ที่มันแข็งๆอะดีไอ้สัตว์ทำไมมึงไม่ใส่แม็กวิ่งอะไรล่ะใส่ยางทำส้นตีนอะไร
ใช่
ถูกว่าเอาใส่ยางเพื่ออะไร
ใช่
ยางทำไมมีเบอร์ หนาเบอร์บาง มันมีเหตุผลของมัน
อ่า
เปรียบเทียบได้ดีไอ้จัด คอมเมนต์กันด้วยนะว่า ช่างอ้วนให้ข้อคิดดีมากเฮ้ย ให้เครดิตผมนิดนึง คือที่เขาไม่ใส่แม็กวิ่งกันเพราะว่าพอใส่ยางก็ได้ความนุ่มนวลได้ความสบายอะไรแบบนี้ก็เปรียบเสมือนบูคันเกียร์ถ้าถามว่าเป็นพลาสติกมันนุ่มนวลไหม
อืม
มันผมว่ามันนิ่มกว่านะเข้านิ่มไม่ขัดไม่แข็ง
อืม
เวลาแข็งๆอ่ะมันก็ดีในบางเวลาถูกป่ะ
ใช่
ไอ้เหี้ยมึงคิดสภาพมึงแข็งแล้วมึงใส่เกงในดิ ไอ้เหี้ยพุ่งชี้หน้าไว้อย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับมันแข็งได้แค่บางเวลาถูกป่ะ
อ่าใช่
มันต้องแข็งแบบเวลาใช้งานอ่ะ
เออเวลาใช้งานจริงต้องนะมีบ้าง
คิดสภาพเจ๋งไปมอแข็งไปดิตั้งแต่บ้านอ่ะไอสัตว์เอ้ย
เกงพาราด้วย
นึกสภาพไม่ออกเลยไอ้เหี้ย ครูที่โรงเรียนบอกแม่เมื่อคืนไปซุ้มมาใช่ไหมเราอ่ะดูทรงแล้วน่าจะเป็นโดไม่รู้ล้ม ทำไมอาจารย์เจ๋งไม่เอาหมากระทืบโลก
เคยกินแล้วแม่งกระทืบเมียทั้งคืน
พอดี เจ๋งบอกเอ้ยพอดีเจ๋งบอกว่าเคยกินแล้ว อะไรนะกระทืบอะไรของมึงเนี่ย
พี่พูดตามผม
เจ๋งก็เลยบอกว่า ผมกินม้ากระทืบลงไม่ได้เพราะว่าผมต้องขี่ม้า ถ้าม้ากระทืบลงผมจะขี่ม้ายังไง
พี่เสีย
โอ้พระเจ้าจอมยอดมากโอ้ซาร่า โอ้คอนเนอร์ ใส่ท่ออินเตอร์ให้หน่อยบักฮัม
นั่นไงกูว่าแล้วปั่นฟังนี้ครับนี่ดู
เอาคืนที่เดิมของพี่เขาหมดแล้วค่อยบอกเขาถ้าอยากแรงก็ค่อยย้ายขึ้นมา อยู่หรือไปก็บอกมา ร้านหนวดกุ้งให้ด้วยนะข้างล่างบอกตะพด ให้ตะพดใส่ก็ได้มึงเอาไปเก็บที่ไปตอบลูกค้าไป
นี่คันนี้
เอาไปจูนเลย ตะพดเดี๋ยวใส่ไอ้นี่คืนที่เดิมด้วยนะใส่ตรงเวสเกตอะแล้วร้านหนวดกุ้งให้ด้วยนะ เข้าใจไหมเนี่ย โอ้โหใส่ตรงเวสเกตไม่ต้องเดินมาดูหรอก ตายตาย
มึงดึงออกอ่ะ
เออดึงออกเมื่อกี้ ร้านหนวดกุ้งให้ด้วยโอเคนะฮะสำหรับ 1.9 ถ้าไม่อยากพัง ก็ระวังตัวไว้ สวัสดี